ทางกองบิน 4 ยังออกช่วยภัยหนาวอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยครั้งนี้ได้นำผ้าห่มไปมอบให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลสร้อยทองและตำบลพรหมนิมิตรค่ะ ที่อบต.สร้อยทองและอบต.พรหมนิมิตรทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน 4 นำโดยนาวาอากาศเอกอังคารอินทาผู้บังคับการกองบิน 4 พร้อมด้วยข้าราชการพนักงานลูกจ้างข้าราชการกองบิน 4 ได้เดินทางไปมอบผ้าห่มกันหนาว ซึ่งทางกองบิน 4 ได้รับมอบหมายจากศูนย์สาธารณภัยกองทัพอากาศ ให้ดำเนินการสำรวจพื้นที่ในเขตจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง ที่ราษฎรยากจนและประสบภัยหนาวเป็นประจำ ซึ่งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน 4 ได้ประสานงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการดำเนินการสำรวจหมู่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลพรหมนิมิตรและตำบลสร้อยทอง เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแก่ประชาชนที่ขาดแคลนเครื่องห่มกันหนาว โดยในปีนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน 4 ได้รับจัดสรรผ้าห่มกันหนาวจากศูนย์สาธารณภัยกองทัพอากาศ และได้รับการสนับสนุนจากธนาคารไทยพาณิชย์ รวมจำนวน 390 พื้น โดยเป็นไปตามนโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศในด้านการพัฒนาประเทศ และการช่วยเหลือประชาชน เมื่อเกิดสาธารณภัยหรือภาวะคับขัน ให้เป็นผลอย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์ รวมถึงการสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาของชาติ
เริ่มรับสมัครไปแล้วนะคะตั้งแต่วันที่
เชิญค่ะด้านนู้นเลยค่ะ
สมัครเข้ารับราชการได้นะคะ